สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn ถ้าหากจะพูดถึงแร่ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณอเนกอนันต์โดยไม่ต้องผ่านพิธีการใดๆ หลายคนก็คงจะนึกถึงเหล็กไหลเป็นอันดับแรกอย่างแน่นอน แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในโลกนี้ยังมีแร่ศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายที่มีพุทธคุณแตกต่างกันออกไปตามลักษณะเฉพาะของตน และแร่ศักดิ์สิทธิ์แต่ละชนิดนั้นก็เป็นของที่หายาก ซึ่งนักสะสมหลายคนจะต้องลงทุนลงแรงกว่าจะได้พบผ่าน และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอแร่หินศักดิ์สิทธิ์จากลุ่มแม่น้ำโขง นั่นก็คือลูกแก้วสารพัดนึก หรือแก้วมณีนาคราชครับ แก้วมณีนาคราชหรือลูกแก้วพญานาค บางตำราเรียกว่าแก้วจันทรการ เป็นดวงแก้วประจำกายของพญานาคและเกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ของพญานาคตนนั้นๆครับ การปรากฏของดวงแก้วนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับพญานาคเลยนะครับ แต่จะบังเกิดขึ้นในวัยอันควร เมื่อถึงเวลาที่พญานาคตนนั้นโตเต็มที่ ก็จะเข้าจำศีล เข้าฌาน เพื่อชำระกายใจให้บริสุทธิ์ เตรียมรองรับการปรากฏของดวงแก้วมณีแห่งตน คล้ายกับการปรากฏขึ้นของดวงแก้วมณีแห่งพระเจ้าจักรพรรดิครับ ครั้งเมื่อถึงวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ ผลของบุญกุศลที่เคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีต จะรวมตัวกันและดลบันดาลให้เกิดทิพยสมบัติมากมาย และทำให้แก้วมณีพญานาคนั้นบังเกิดขึ้นครับ ซึ่งแก้วมณีนี้นะครับจะเปล่งประกายรัศมีสว่างไสวทั่วนครบาดาล และจะทำให้เกิดสมบัติมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าทรัพย์สมบัติที่จะต้องใช้ในการจำศีล ซึ่งผู้ที่มีบุญญาธิการมากครับผมก็จะได้ปกครองนครบาดาลแห่งนั้นสืบต่อไป ซึ่งการปกครองนครบาดาลเนี่ยจะใช้หลักบุญญาธิปไตย คือผู้ที่มีบุญญาธิการมากกว่า ก็จะปกครองผู้ที่มีบุญญาธิการน้อยกว่า สำหรับอานุภาพของแก้วมณีพญานาคนั้นจะคล้ายกับดวงแก้วมณีซึ่งเป็นหนึ่งในรัตนตรัยทั้ง7แห่งพระเจ้าจักรพรรดิครับ ซึ่งสามารถดลบันดาลข้าวปลาอาหารทิพย์และทรัพย์สมบัติอื่นๆที่ใช้ในยามจำเป็นได้ ซึ่งผู้ที่พบเห็นนะครับบอกว่าแก้วมณีพญานาคนี้จะเกิดขึ้นในวันเพ็ญ15 ค่ำครับ ซึ่งจะเห็นดวงแก้วนั้นผุดจากพื้นน้ำ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะผุดจากพื้นดินได้ด้วย แต่ก็มีน้อยครับ จากนั้นดวงแก้วก็จะพุ่งลอยขึ้นสว่างไสว แล้วก็ลอยวนเวียนไปวนเวียนมา จากนั้นก็จะหายไปจากจุดนั้นครับ ซึ่งแก้วมณีลูกใหญ่เนี่ยก็จะ มีขนาดที่แตกต่างกันออกไป บางลูกเนี่ยใหญ่เท่าลูกโป่ง หรือว่าบางลูกเนี่ยอาจจะเล็กเท่าหิ่งห้อยเลยนะครับ ซึ่งแก้วมณีนาคราชหรือว่าแก้วสารพัดนึกเนี่ยมักจะปรากฏหรือพบมากในช่วงระหว่างเข้าพรรษาและออกพรรษา ซึ่งช่วงเวลาอื่นเนี่ยก็จะพบได้ แต่ว่าพบได้น้อยครับสำหรับผู้ที่มีแก้วมณีนาคราชไว้ดูแลนั้นนะครับ จะต้องมีการบวงสรวงให้พญานาค ซึ่งการบวงสรวงที่พญานาคนั้นชอบมากที่สุดคือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์หมั่นสวดมนต์เจริญพระกรรมฐาน และแผ่เมตตาอุทิศให้แก่พญานาคผู้เป็นเจ้าของอย่างสม่ำเสมอครับ การอธิษฐานขอสิ่งใดจากแก้วมณีนาคราชนั้น ให้ผู้ที่ดูแลแก้วมณีนาคราชรักษาศีลให้บริสุทธิ์เสียก่อน จากนั้นจึงหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ การอธิษฐานขอพรนั้นจะขอได้เพียงครั้งละหนึ่งอย่าง หมายถึงถ้าขอครั้งแรกแล้วสิ่งนั้นสำเร็จ จึงอธิษฐานขอสิ่งต่อไปครับ ไม่ควรขอสองสิ่งพร้อมกัน ซึ่งถ้าหากว่าไม่เกินกฎแห่งกรรม ท่านก็จะดลบันดาลให้สิ่งที่เราขอนั้นสมปรารถนา เราก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการ นอกจากนี้นะครับ ยังเป็นการสั่งสมบุญบารมีของตนให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทางโลกและทางธรรม หากต้องการให้ลูกแก้วพญานาคเพิ่มอานุภาพ ให้นำลูกแก้วพญานาคหรือว่าแก้วมณีนาคราชนี้ ไปอาบแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ 15 ค่ำครับ จะช่วยเพิ่มอานุภาพให้กับลูกแก้วให้มีพลังมากยิ่งขึ้นได้ ซึ่งมีอานุภาพแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว แล้วแต่ผู้ที่บูชานั้นจะอธิษฐานนะครับ เช่นขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าขอให้รักษาโรคต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปเลี่ยมกรอบอาราธนาห้อยคอ จัดทำเป็นเข็มกลัด ทำเป็นเครื่องประดับ ทำเป็นกำไลก็ได้เช่นกัน ตามกำลังศรัทธาของผู้ที่บูชาเลยนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้ประสบผลในด้านต่างๆนะครับผมก็จะประสบพบกับโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย และยังโดดเด่นในเรื่องของคงกระพัน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแก้วสารพัดนึกจริงๆ เหมือนกับมีแก้วจักรพรรดิไว้ในครอบครองเลยครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาแก้วสารพัดนึก หรือแก้วมณีนาคราชของร้านเรานะครับ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย โชคลาภเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีก็สามารถใช้ได้ดีใช้ได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว ซึ่งท่านนั้นนะครับสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมและดูรูปภาพแบบคมชัดได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างง่ายดายนะครับผม ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆ ของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ